ก๊าซหุงต้มที่เราใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนทุกวันนี้ มีที่มาจากแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย และจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนอกจากจะใช้หุงหาอาหารแล้ว ยังสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้รถรามากมาย วิ่งกันขวักไขว่บนท้องถนนได้อีกด้วย มากไปกว่านั้นที่หลายคนยังไม่รู้ ทุกวันนี้เรายังนำก๊าซธรรมชาติมาผลิตกระแสไฟฟ้าให้คนไทยทุกคนได้ใช้ เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นอีกมากมาย หากความสุขของเราต้องถูกคั่นจังหวะลง เพราะแก๊สหมด แก๊สหมด การแก้ปัญหาคงทำได้ไม่ยาก เพียงโทรสั่งแก๊สถังใหม่ อีกเดี๋ยวเราก็ทำกับข้าวต่อได้แล้ว แต่สำหรับการผลิตไฟฟ้ามันไม่ง่ายอย่างนั้น ทุกวันนี้เราใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้ากว่า60%ของไฟฟ้าที่ผลิตได้ในประเทศไทย ซึ่งอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ในอ่าวไทยและประเทศเพื่อนบ้านกำลังจะหมดไป หากรอให้ถึงวันนั้น เราทุกคนคงต้องตกอยู่ในความมืด ความสุขที่มีคงต้องจบสิ้นลง ด้วยเหตุนี้ คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือ กพช. จึงได้มอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ กฟผ. ดำเนินการโครงการสถานีเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติจากของเหลวเป็นก๊าซแบบลอยน้ำ หรือ FSRU ในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน เพื่อรองรับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวจากต่างประเทศให้กับประเทศไทย เพื่อใช้ทดแทนในระยะยาว ทั่วโลกมีแหล่งก๊าซธรรมชาติที่สำคัญหลายแหล่ง ก๊าซธรรมชาติที่ขุดขึ้นมาได้จะถูกนำมาแยกมวลสารต่างๆ ออก ได้แก่ คาร์บอนไดออกไซด์ กำมะถัน และปรอท ก่อนที่จะถูกส่งไปยังโรงผลิต เพื่อแปรสภาพให้เป็นก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG และส่งไปยังเรือขนส่งพร้อมเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังจุดหมายปลายทาง เพื่อผลิตไฟฟ้าให้เราใช้กันนั่นเอง LNG ที่อยู่บนเรือขนส่งนั้น มีลักษณะเป็นของเหลวใส ที่อุณหภูมิติดลบ 160 องศาเซลเซียส ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้มวลสาร ติดไฟได้ยาก และมีปริมาตรเล็กลงจากเดิมถึง 600 เท่า จึงทำให้ง่ายต่อการขนส่งทางทะเลมาสู่ประเทศไทย ปัจจุบันทั่วโลกมีสถานีเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลวอยู่ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ สถานีเก็บรักษาก๊าซธรรมชาติเหลวที่ตั้งอยู่บนบก ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับที่ประเทศไทยใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่หากเราเหลือเวลาไม่มากในการเตรียมรับมือกับความเสี่ยงทางพลังงาน ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในเร็ววัน สถานีประเภทที่ 2 สถานีเก็บรักษาและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติ จากของเหลวเป็นก๊าซแบบลอยน้ำ หรือ FSRU Floating Storage and Regasification Unit จึงตอบโจทย์ภารกิจการกระจายความเสี่ยงนี้ของประเทศได้มากกว่า เนื่องจากสถานีลอยน้ำในรูปแบบของเรือใช้เวลาก่อสร้างน้อย และไม่ต้องจัดสรรที่ดินในการก่อสร้าง FSRU เป็นเรือขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่กลางทะเล ทำหน้าที่เป็นสถานีเก็บรักษาและแปรสภาพ LNG ที่ขนส่งมาจากต่างประเทศ เรือขนส่ง LNG จะจอดเทียบท่ากลางทะเล เพื่อขนถ่าย LNG ไปยัง FSRU ผ่านท่อหลักบนท่าเทียบเรือ และมีท่อรักษาความดันระหว่างเรือขนส่ง LNG กับ FSRU ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพ LNG กลับมาเป็นก๊าซภายใน FSRU โดย LNG จะแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำทะเล เพื่อแปรสภาพจากของเหลวไปเป็นก๊าซ ก่อนส่งผ่านระบบท่อไปยังโรงไฟฟ้าต่อไป ทั้งนี้อุณหภูมิของน้ำทะเลที่ปล่อยออกมาจะทำให้น้ำทะเลโดยรอบ FSRU ลดลงกว่าเดิมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำทะเล ตลอดระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรของการขนส่งก๊าซผ่านระบบท่อ กฟผ.ได้คำนึงถึงความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของชุมชนโดยรอบบริเวณเป็นสำคัญ กฟผ.จึงศึกษาและออกแบบระบบท่อขนส่งก๊าซตามมาตรฐานสากล ซึ่งแบ่งเป็น 2 ช่วง ได้แก่ ช่วงที่ 1 ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร จาก FSRU ถึงปากคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ จะดำเนินการฝังท่อก๊าซใต้พื้นท้องทะเล ที่ความลึกประมาณ 2-3 เมตร นอกจากนี้ เพื่อให้ชาวประมงคลายความกังวลใจ กฟผ.จึงได้ออกแบบให้มีการเคลือบคอนกรีตรอบท่อและกลบท่อด้วยดินเดิม เพื่อป้องกันการทอดสมอจากเรือประมงที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับแนวท่อก๊าซได้ เมื่อก๊าซถูกขนส่งมายังบริเวณใกล้ชายฝั่ง กฟผ.ได้ออกแบบการวางท่อก๊าซด้วยวิธีเจาะลอดหรือ HDD โดยวางท่อลอดใต้เขตประมงพื้นบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตประมงชายฝั่ง ช่วงที่ 2 ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร จากปากคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิถึงโรงไฟฟ้าพระนครใต้ การวางท่อจะแบ่งออกเป็น 3 วิธี คือ 1. เมื่อวางท่อก๊าซผ่านบริเวณพื้นที่เปิดโล่ง เช่น พื้นที่เลียบคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ ท่อก๊าซจะถูกวางไว้ใต้ดิน ด้วยวิธีการขุดเปิดที่ความลึกไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร หรือลึกตามข้อกำหนดของหน่วยงานพื้นที่ที่ท่อผ่าน 2. เมื่อพบจุดตัดถนนหรือทางน้ำ จะวางท่อด้วยวิธีดันลอดผ่านจุดนั้นๆ ต่ำกว่าก้นคลองไม่น้อยกว่า 2 เมตร เมื่อวางท่อก๊าซตามแนวพื้นที่สายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่ใกล้กับพื้นที่ชุมชนหรืออุปสรรคอื่นๆ จะใช้รูปแบบการวางท่อก๊าซด้วยวิธี HDD เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดต่อชุมชน โดยโครงการจะดำเนินการวางท่อก๊าซด้วยเทคนิคข้างต้น ไปจนถึงจุดหมายปลายทางที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้ FSRU จะเป็นมิติใหม่ของการสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับคนไทย ที่กฟผ.ตั้งใจผลักดันให้เกิดขึ้นจริงสำหรับรองรับการใช้ไฟฟ้าในอนาคต ด้วยนวัตกรรมไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนไทย FSRU มิติใหม่แห่งการสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้คนไทย